เรขาคณิตวิเคราะห์แบบฝึกหัด 3.1.2 ข้อที่ 8 กำหนดให้พิกัด ABCD เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มี PQRS เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของด้านต่างๆของสี่เหลี่ยมอันนี้ จงหาความยาวของเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยม PQRS เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาสเก็ตพิกัด ABCD คร่าวๆ และทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ เสร็จแล้วจุด P ก็คือจุดกึ่งกลางของด้าน AB จุด Q คือจุดกึ่งกลางของด้าน BC จุด R ก็คือจุดกึ่งกลางของด้าน DC แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุด S ก็คือเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน DA ตามลำดับจากนั้น เราก็จะลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดกึ่งกลางของแต่ละด้าน เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมของ PQRS ซึ่งโจทย์ให้เราหาความยาวของเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยม PQRS ตัวนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านก่อนว่ามันมีพิกัดเป็นเท่าไหร่ โดยการหาใช้สูตรการหาจุดกึ่งกลางของเส้นตรง ก็คือจับค่า x ของจุดที่เราต้องหาจุดกึ่งกลางทั้ง2อันมาบวกกันหารด้วย2 จับค่า y มาบวกกันหารด้วย2 ยกตัวอย่างอันแรกก็คือเราจะหาจุดกึ่งกลางของด้าน AB ตรงนี้ เราก็จับค่า x ของ2พิกัดนี้บวกกันหาร2 จับค่า y ของ2พิกัดนี้บวกกันหาร2 ตัวแรกก็คือได้ลบ4บวก4ลบ4บวก4ได้0 3บวก5ได้8 0ส่วน2ก็คือ0 8หาร2ได้เป็น4เพราะฉะนั้นเราได้พิกัด P ออกมาแล้วคือ0 4จุดกึ่งกลางด้าน BC ด้านนี้พิกัดตรงกลางก็คือจุด Q วิธีการหาก็คือพิกัด x เกิดจากเอา x ของ2อันนี้บวกกันหาร2เอา y บวกกันหาร2 4บวก8เป็น12หาร2 5บวก11เป็น16ส่วน2 12หาร2ได้6 18หาร2ได้8พิกัด Q จึงเป็น x เป็น6 y เป็น8จุดกึ่งกลางของด้าน DC ก็คือพิกัด R ก็เกิดจากการนำค่า x ของ2ตัวนี้บวกกันหาร2ก็คือเอาลบ8บวก8หาร2จับ7บวก11หารด้วย2ลบ8บวก8กลายเป็น0ส่วน2 7บวก11ก็เป็น18ส่วน2 0หาร2ได้0 18หาร2ได้9พิกัด0 9จึงเป็นพิกัดของจุด R สุดท้ายจุดกึ่งกลางของด้าน AD ก็คือพิกัด S ก็จับค่า x บวกกัน ในที่นี้ก็คือเอาลบ4ไปบวกกับลบ8หาร2หรือเอา7บวก3หาร2คือพิกัดของจุด y ลบ4บวกกับลบ8กลายเป็นลบ12หาร2 7บวก3กลายเป็น10หาร2ลบ12หาร2ก็คือลบ6 10หาร2ก็คือ5เพราะฉะนั้นนี่ก็คือพิกัดของจุด S x เป็นลบ6 y เป็น5เมื่อเราได้พิกัดของ PQRS แล้วเราก็จะมาหาระยะทางระหว่างจุด2จุดของทั้ง4ด้านเลยแล้วจับมาบวกกันก็จะกลายเป็นความยาวเส้นรอบรูปในการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดเราก็จะใช้สูตรนี้คือจับค่า x มาลบกันยกกำลัง2บวกค่า y ลบกันยกกำลัง2แล้วก็ใส่ square root ระยะอันแรกก็คือเราจะหาระยะของ PQ PQ จับ x ลบกันก็คือ0ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2จับค่า y ลบกัน4ลบ8ทั้งหมดยกกำลัง2 0ลบ6ได้เป็นลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2 4ลบ8ได้เป็นลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ6ยกกำลัง2ก็คือเอาลบ6คูณกัน2ครั้งลบคูณลบจะกลายเป็นบวกลบ6คูณลบ6จะกลายเป็น36เช่นเดียวกันกับลบ4ยกกำลัง2เกิดจากเอาลบ4คูณกัน2ครั้งลบคูณลบกลายเป็นบวกได้เป็น16 36บวก16ได้เป็น square root 52ทีนี้เรามาดู52 52เนี่ยมันเกิดจากเราไล่มาเรื่อยๆมันเกิดจาก2คูณอยู่กับ26ส่วน26เนี่ยเกิดจาก2คูณอยู่กับ13ซึ่ง13เป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่สามารถหาตัวประกอบต่อไปได้แล้วที่นอกจาก1กับ13เพราะฉะนั้น square root 52เนี่ยมันก็คือเกิดมาจาก2คูณกัน2ครั้งแล้วก็คูณ13ตัวนี้อยู่ในรากที่2รากที่2ก็คือถ้าเกิดมันมีตัวใดที่คูณกัน2ครั้งที่เหมือนกันคูณกัน2ครั้งเนี่ยมันสามารถถอดออกมาข้างนอก square root ได้เพราะฉะนั้นอันนี้มี2เหมือนกัน2ครั้งสามารถถอดออกมา square root ข้างนอกกลายเป็น2 1ตัวได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถตอบได้เป็น2 root 13 13ยังคงอยู่ในรากที่2หรืออยู่ใน square root เหมือนเดิมนี่คือความยาวของด้าน PQ ต่อไปด้าน QR ก็คิดเหมือนกันก็คือจับค่า x มาลบกันคือ x ลบ0ยกกำลัง2 8ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2 6ลบ0ได้6 9ลบ8ได้ 1 6 ยกกำลัง2ก็คือ 36 1 ยกกำลัง2ได้ 1 root 36บวก1เท่ากับ square root 37 ซึ่งอันนี้ไม่สามารถถอดรากได้ต่อไปแล้ว นี่คือความยาวของด้าน QR ต่อไปด้าน RS เช่นเดียวกัน จับค่า x มาลบกันก็คือ 0 ลบกับลบ6 เห็นไหมคะ มันจะต้องเป็น 0 แล้วก็ลบกับตัวค่า x ของตัวนี้คือลบ6 ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2บวกกับเอา9ลบ5ยกกำลัง2ลบกับลบเจอกัน ตรงนี้จะกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น0บวก6 0บวก6ได้6ยกกำลัง2 9ลบ5ได้4ยกกำลัง2 6ยกกำลัง2ได้36 4ยกกำลัง2ได้16เท่ากับ square root 52ซึ่งตรงกับตรงนี้ที่เราเคยหาไว้แล้ว หรือมันก็เท่ากับ2 root 13นั่นเอง ต่อไปความยาวด้านสุดท้ายก็คือ PS ก็จะได้เป็นเอา0ไปลบกับลบ6 0ลบกับลบ6ยกกำลัง2 4ลบ5ยกกำลัง2อ๋อขอโทษอันนี้ค่ะ4ลบ5ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นตรงนี้ลบกับลบเจอกันกลายเป็นบวกกลายเป็น6กำลัง2 4ลบ5ได้ลบ1ลบ1กำลัง2ก็คือเอาลบ1คูณกัน2ครั้งจะกลายเป็นบวก1เพราะฉะนั้น square root 36บวก1เท่ากับ square root 37และนี่ก็คือความยาวทั้ง4ด้าน ดังนั้นด้านนี้เราได้2 root 13ด้านนี้ได้ root 37ด้านนี้ได้2 root 13ด้านนี้ได้ root 37ความยาวรอบรูป P Q R S ก็จับทั้งหมดมาบวกกัน ทีนี้เราจะเห็นว่าจะมีตัวที่เราสามารถรวมกันได้ก็คือ2 root 13กับ2 root 13เราคำนวณคิดเหมือน root 13เป็น x ก็ได้เป็นตัวแปร ปกติเราคำนวณ 2x บวก 2x จะเท่ากับ 4x อันนี้เหมือนกัน2 root 13บวกกับ2 root 13ก็จะกลายเป็น4 root 13นั่นเอง ตัวนี้เช่นเดียวกัน เหมือนเราเจอ x บวก x x บวก x กลายเป็น 2x เพราะฉะนั้น root 37บวก root 37ก็จะกลายเป็น2 root 37นี่ก็คือความยาวเส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม P Q R S ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ